สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีลูกค้าตอนเย็นๆนะครับอ่ะวันนี้จะเย็นหน่อยนะครับ กล้องจะดูมืดๆหน่อยนะประมาณเกือบ6โมงเย็นนะครับ ก็มารีวิวขายรถแทรกเตอร์เช่นเคยนะครับอ่ะถือโอกาสขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่ร้านนะครับขอบคุณFC ชลบุรีนะครับ ขอบคุณFC ทางหนองคายนะครับอ่ะวันนี้ขาย 3 คันนะครับอาซอขายนะ <laughs> เสี่ยอ้วนไม่อยู่ครับอาซอเก่งมากๆเลยนะครับอยู่ร้านนะครับดูแลลูกค้าได้ขายไป 3 คันนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC ทั้ง สองท่านนะครับสองท่านขาย 3 คันนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ะวันนี้ยังขายเหมือนเดิมนะครับ เสี่ยอ้วนกลับมาทำหน้าที่กลับมาขายรถอีกเช่นเคยนะครับ เหมือนเดิมนะครับอ่ะโซลิด75 แรงอ่ะใครมีเงินดาวน์น้อยๆอ่ะจัดไป 50,000 บาทนะครับ มีเงินดาวน์น้อยๆดาวน์ที่ 50,000 บาทนะ มีเงินดาวน์เยอะๆก็ดาวน์เยอะๆ <laughs> โซลิด75 แรงโซลิด105 แรงโซลิด50 แรงอ่ะกลุ่มนี้ดาวน์50,000 ดาวน์30,000นะครับ ใครมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับ แจ้งเสี่ยอ้วนมานะครับสำหรับโซลิด75 แรงอ่ะบอกราคาด้วยดีกว่าโซลิด75 แรงนะครับเสี่ยอ้วนขายอยู่ 590,000 บาทนะ ลูกค้าใช้เงินดาวน์ที่ 50,000 ได้นะครับ ผ่อนกันได้สูงสุด 6 ปีนะครับใครมองหารถลากอ้อย ใครมองหารถปลูกอ้อยนะครับอ่ะเข้ามานะครับโซลิด105 แรงก็ขายอยู่ที่ 690,000 บาท นึกราคาจำราคาไม่ได้ <laughs> ก็ อ่ะมาต่อด้วยนิวฮอลแลนด์นะครับนิวฮอลแลนด์นะครับขายราคาพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่ 400,000 อยู่ที่ 450,000 บาทนะครับ ไม่ได้มีแนนให้นะครับ แต่ลูกค้ามี 300,000 มีเงิน 300,000 ไม่พออยู่150,000คุยกันได้อ่ะอันนี้คุยให้ฟังตรงๆนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากผ่อนสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับ คุยกันตรงๆเลยนะแล้วก็มีแมสซี่455นะครับ อันนี้ 590,000นะครับ เหมือนกันกับนิวฮอลแลนด์นะครับ ไม่ได้มีแนนให้นะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่ซื้อแล้วเงินไม่พอคุยกันเป็นคันๆได้นะครับ โซลิด75 แรงอ่ะคันนี้ก็สวยนะครับ คันนี้ก็สวยนะครับ ราคาเดียวกันเลย 590,000นะครับ ดาวที่เริ่มต้นที่ 50,000นะครับ ใครที่มองหาอยู่ใครที่อยากได้ 094 706 4430 นะครับอ่ะวันนี้เดินมาทางไหนM88 นะครับ M88 ถ่ายหางก่อน <laughs> ไม่ต้องถ่ายด้านหน้าถ่ายด้านหน้าบ่อยละM88 ก็ ใครมีเงินดาวน์ที่ 100,000 ดาวได้นะครับ ผ่อนปีละ195,000 บาทนะครับ ใครที่ดาวเยอะก็จะผ่อนน้อยลง M95 นะครับ M95 มี1คันนะครับ ขายอยู่ที่ 540,000นะครับมีจัดโปรให้นะครับ ลูกค้าที่อยากได้ลูกค้าที่สนใจเสี่ยอ้วนทำส่วนลดให้อีกทีนึงนะครับ540,000ไม่ขายนะครับ จะมีราคาที่ ลดให้อีกนะครับ 10,000 20,000 ก็เดี๋ยวดูกันนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลดูกันเป็นคันๆไป M88 นะฮะM85 นะครับ M85 ก็เหมือนกันนะครับ ขาย 590,000มีส่วนลดให้นะครับ ดูกันเป็นคันๆไปนะครับYM 351 YM 357 Solid 50 แรงยังมีเหมือนเดิมนะครับ เสี่ยอ้วนก็ติดภารกิจวันนี้ไปทั้งวันเลยครับเพิ่งขับเข้ามาร้านนะครับก็ดีใจ <laughs> อาซอขาย <laughs> รถ ได้นะครับ เวลาอาซอขายรถได้สงสัยเสี่ยอ้วนจะไปบ่อยๆนะครับ เวลาไปก็มีคนขายรถให้แล้ว <laughs> FC ก็จะถามหาเสี่ยอ้วนก็จะบ่นนะครับ ว่าเสี่ยอ้วนทำไมไม่อยู่ร้าน ก็ขออภัยมากๆนะครับ เนื่องด้วยภารกิจรัดตัวนะครับ มีงานที่ต้องไปมีงานที่ต้องทำนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ 094-706-4430 นะครับแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหนนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ รถแทรกเตอร์มือสองนะมีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดเลยเลยนะครับ เรามีสินค้ารถแทรกเตอร์ให้เลือกนะครับ มากที่สุดในจังหวัดเลยนะครับใครอยากได้ใครสนใจ ด่วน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 นะครับโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะYM ก็จัดโปรเหมือนเดิมนะครับใครที่จะดาว 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000มีเงินดาวเท่าไหร่ ก็เข้ามาเลือกกันนะครับ เข้ามาดูกันนะครับ 0947064430 นะครับแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ <laughs> จบคลิปก่อนนะครับ ไม่รู้จะคุยอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งหลักใหม่ก่อน <laughs> ตั้งหลักใหม่ก่อนครับ ก็จะหาเรื่องคุยกับ FC ก่อนนะครับพรุ่งนี้ก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ